ประแจสับรางนะคะ หรือว่า Turnout ประแจสับราง คืออุปกรณ์สำหรับติดตั้งไว้ที่รางรถไฟสำหรับให้รถไฟเบี่ยงจากทางเดิมได้เมื่อต้องการค่ะ ประเภทของประแจสับรางนะคะ 1. ประแจมือ โยกด้วยมือเพื่อสับรางณที่ประแจนั้นค่ะ ก็คือจะใช้อัตโนมือ 2. ประแจกลชนิดสายลวดนะคะ ใช้หลักของการดึงชักรอกของลวดสลิงจากสถานีเพื่อบังคับการสับรางค่ะ ส่วนใหญ่แล้วในประเทศไทยส่วนใหญ่จะใช้แบบนี้นะคะ คือประแจกลชนิดสายลวด 3. ประแจกลไฟฟ้าใช้หลักของมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อสับรางจากสถานี ซึ่งมีทั้งควบคุมด้วยรีเลย์และก็คอมพิวเตอร์ค่ะสถานีรถไฟขุนตาลนะคะ เป็นที่ที่เราไปสำรวจค่ะ ที่ตั้งนะคะ หมู่ที่ 8 บ้านขุนตาล ตำบลท่าปลาดุก อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนค่ะ ส่วนประกอบของประแจสับรางนะคะ มีหัวตะเข้ รางกัน รางปีก แล้วก็รางรถไฟค่ะ หัวตะเข้นะคะ เป็นจุดแยกหรือจุดตัดของทางหลักและทางหลีกบริเวณประแจ โดยเป็นส่วนที่รองรับแรงกระแทกจากล้อมากที่สุด เป็นส่วนที่ต้องทำให้แข็งแรงอย่างมาก เพราะต้องรับแรงสั่นสะเทือนจากขบวนรถค่ะ รางกันหรือราวกันนะคะ เป็นราวเหล็กที่ติดตั้งชิดด้านในรางรถไฟ ในระยะกว้างขอให้ครีบล้อผ่านได้ นิยมติดตั้งไว้ด้านตรงข้ามกับตะเข้ เพื่อให้แน่ใจว่าครีบล้ออยู่ในทิศทางที่ถูกต้องค่ะ รางปีก เป็นส่วนที่ใช้ควบคุมล้อให้เคลื่อนเข้าสู่ทิศทางที่ถูกต้องเมื่อเคลื่อนผ่านหัวตะเข้และลดแรงกระแทกบริเวณหัวตะเข้ที่เกิดจากการเคลื่อนที่ผ่านช่องว่างระหว่างหัวตะเข้กับรางปีกค่ะ รางลิ้นนะคะ ประกอบด้วยราวเหล็กโค้งและราวเหล็กตรงอย่างละอัน ปลายด้านที่สวนกับขบวนรถจะลีบเล็กเพื่อให้ชิดซ้ายหรือขวาได้นะคะ หลักการทำงานของประแจทางรถไฟก็จะเป็นดังนี้นะคะ หลักการทำงานของประแจนะคะ นี่ก็จะเป็นวิดีโอตัวอย่างของหลักการทำงานของประแจค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ